สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ vlog การเรียนบัญชีจุฬาปี 2 กันนะคะ ในตอนปี 1 เราเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ปี 2 ก็เลยมาทำให้ดูอีกคลิปนะคะ ตอนนี้เป็นเช้าวันจันทร์ของเราไม่มีเรียนค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาอ่านบัญชี 2 บทนี้นะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมี quiz ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอมาดูซีรีส์กันก่อนนะคะ เมื่อเช้าเราคิดว่าจะดูซีรีส์เล่นๆนะคะ ปรากฏว่าเรื่องนี้สนุกนะคะ ก็เลยขอดูต่ออีกนิดค่ะ เวลาเราอ่านแต่ละบทนะคะ เราจะสรุปอยู่ใน 1 แผ่นแบบนี้ค่ะ ส่วนปากกาสีแดงนะคะ จะเป็นเวลาที่เราทำโจทย์ผิดเนี่ย ก็เอาสีแดงนะคะ มาเขียนเน้น เวลาก่อนสอบเนี่ยก็จะอ่านแผ่นนี้ 1 แผ่นได้เลยค่ะ แล้วเราก็ใช้อันนี้นะคะ มาเปิดตอนทำโจทย์ด้วยนะคะ เพราะว่า quiz อาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นแบบ Open Book นะคะ ก็คือเราสามารถเอาเลคเชอร์นะคะ เอาโน้ตของเราเข้าห้องได้นะคะ ดังนั้นเราก็เลยทำสรุปแผ่นนี้ไว้ด้วยค่ะ ไปเปิดตู้เย็นมานะคะ เจอแอปเปิลแช่เย็นแล้วก็จะเป็นฝรั่งแช่เย็นค่ะ อันนี้ก็เอาไว้กินตอนอ่านหนังสือไปด้วยเพลินๆค่ะ พาทุกคนมาดูชั้นนี้กันค่ะ เมื่อกี้อาจจะมีคนสังเกตเห็นนะคะ ว่าเราใช้สมุดที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าตอนม.ปลายเนี่ยเราได้สมุดมาเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้คือเหลือเยอะมากๆนะคะ เลยต้องรีบใช้ค่ะ นี่ก็จะเป็นสมุดโทสของเรานะคะ อันนี้สีแดงนะก็คือตรงไหนที่ผิดหรือว่าตรงไหนที่อยากเน้นนะคะ ก็จะจดเป็นขั้นๆแบบนี้นะคะ เวลาก่อนสอบก็มาเปิดดูผ่านๆได้ค่ะข้าวเที่ยงมาแล้วนะคะ อันนี้ก็สั่งเป็นบะหมี่ต้มยำมาค่ะ จริงๆร้านนี้ก็ไม่ค่อยได้กินบ่อยนะคะ เขาก็ให้เนื้อเยอะมากนะคะ แล้วก็มีเกี๊ยวมาให้ด้วยค่ะ กินเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งเป็นเวลาเที่ยง 15-16 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพักดูซีรีส์กันก่อนนะคะ พอดูไปได้สักพักนะคะ ก็รู้สึกผิดเลยต้องมาทำอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นควิซของวิชา AIS นะคะ โดยเราสามารถทำตอนไหนก็ได้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรารอเรียนคาบบ่ายนะคะ ก็จะเป็นคาบแรกของสัปดาห์ค่ะ บ่ายโมงแล้วนะคะ ก็จะเรียนวิชากฎหมายธุรกิจ1ค่ะ หนังสือที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นหนังสือเล่มนี้นะคะ โดยครึ่งเทอมแรกนะคะ จะใช้หนังสือเล่มนี้ค่ะ จะเรียนคร่าวๆเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ ว่าคืออะไร แล้วก็จะมีที่มาอย่างไรประมาณนี้นะคะ แต่พอครึ่งเทอมหลังเนี่ยก็ค่อยมาเข้าเกี่ยวกับกฎหมายธุรกิจค่ะ วิชานี้นะคะ จะใช้ Microsoft Teams ในการเรียนค่ะ ถึงเวลาเรียนแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็รอห้องอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าดินสอของเรานะคะ อันนี้เป็นพิมพ์เสนน้ำนะคะ ไว้ทาเวลาง่วงๆนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นไฮไลท์ที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ จริงๆแล้วก็มีไฮไลท์สีอื่นอยู่นะคะ แต่ว่าใช้สีอื่นแล้วไม่ชินเลยนะคะ เราชอบใช้สีเหลืองสีเดียวเลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าวิชานี้นะจะใช้หนังสือประกอบนะคะ อาจารย์นะคะก็จะอธิบายนะคะเนื้อหานะไล่ตามหนังสือนะคะ เราก็สามารถไฮไลท์นะคะ จุดที่เราคิดว่าสำคัญได้เลยนะคะ เราก็เลยชอบเรียนวิชานี้มากๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องจดเลคเชอร์เองนะคะ ก็เนื้อหาหนังสือเนี่ยก็ค่อนข้างครอบคลุมด้วยนะคะ ตอนหนึ่งคาบนะคะ ก็จะเรียนประมาณ 30 หน้านะคะ อันนี้จากที่เรานับแต่ละคาบนะคะ เรียนเสร็จแล้วเราก็มาพักฟังเพลงนะคะ ช่วงนี้เราชอบฟังเพลงที่เป็นแบบ slow version นะคะ รู้สึกเวลาฟังกับหูฟังแล้วดีมากๆเลยค่ะ เรียนเสร็จในแต่ละวันแล้วนะคะ ก็จะเป็นเวลาประมาณ 4 โมงค่ะ เราก็จะต้องมาถ่ายคลิปลง TikTok นะคะ อาจจะมีบางคนมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกของเรานะคะ ก็เรามีร้านขายของออนไลน์ด้วยนะคะ จะขายอยู่หลายอย่างมากๆเลยค่ะ คลิปใน TikTok ของเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจัดงบตามคำขอนะคะ เราก็จะต้องใช้กล่องนะคะ มาถ่ายคลิปด้วยค่ะ อันนี้ก็พาทุกคนมาดูโซนเครื่องเขียนคร่าวๆค่ะ
อัดคลิปเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาอัดเสียงนะคะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราจะลง TikTok นะคะ ทุกวันวันละ 2 คลิปนะคะก่อนอื่นก็จะให้ทุกคนดูหน้าตานะคะ แล้วเวลาเราถ่ายคลิปเราก็จะถ่ายแบบแยกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาคลิปมารวมกันหลังจากนั้นก็อัดเสียงใส่ไปนะคะ แล้วก็โหลดลงเลยนะคะ โดยคลิปของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นคลิป เครื่องเขียนนะคะ ในงบ 100 แบบรวมส่งไปแล้วด้วย แล้วก็จะมีเป็นคลิปทัวร์ร้านของเล่นของเรานั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปอัดเสียงกันก่อนนะคะ อัดคลิปแรกเสร็จแล้วนะคะ อัดเสียงเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4:20 นะคะ ซึ่งโดยปกติจริงๆแล้วนะคะ จะต้องใช้เวลานานกว่านี้นะคะ เพราะว่ากว่าเราจะถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็อัดเสียงนะ แต่ว่าวันนี้นะคะ อาจารย์ปล่อยเร็วนะ เราก็เลย มีเวลาเหลือเยอะนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่ง 4:20 เองนะคะ ก็วันนี้นะคะไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็เจอทุกคนวันพรุ่งนี้ ตอน 9 โมงนะคะ วิชาแรก 9 โมงค่ะ
ในทุกๆตอนเช้าก่อนเข้าเรียนนะคะ เราก็จะต้องมาถ่ายคลิปแพ็คพัสดุนะคะ เพื่อลง YouTube แยมโลช็อปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องของเรานั่นเองค่ะ ถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 8 โมงเกือบครึ่งค่ะ ในคาบนี้นะคะ อาจารย์ให้ดูคลิปมาก่อนนะคะ แล้วก็นี่นะจะเป็นแบบสรุปนะคะ ที่เราจดจากคลิปที่เรียนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาอ่านทบทวนนะคะ ก่อนเข้าเรียนนะ ก็จะเป็น 4 สไลด์นี้นะคะ วิชาสารสนเทศทางการบัญชีนะคะ วันนี้ในคาบมีงานกลุ่มด้วยนะคะ ก็จะมีกรณีศึกษามาให้ค่ะ แล้วกลุ่มอันนี้ก็จะเป็นแบบสุ่มแล้วก็ทำส่งในคาบเลยนะคะ วิชาต่อมานะคะ นี้จะเป็นวิชาบัญชีขั้นกลาง 2 นั่นเองค่ะ ก็วันนี้นะคะ เรียนทำงบกระแสเงินสดนะคะ วันนี้มาหยิบของในร้านมากินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบผักอบกรอบนะคะ อันนี้ก็กินไปเยอะแล้วค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบแอปเปิลกับสาลี่ด้วยค่ะ วันนี้วันพุธแล้วนะคะ ก็มาย้ายหนังสือที่เมื่อคืนเอามาอ่านในห้องเนี่ยไปไว้นอกห้องนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาแพ็คของกันด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่อยู่ของร้านนะคะ อันนี้เราก็ติด thank you ไปบนที่อยู่แบบนี้เลยค่ะ วิชาแรกของวันนี้นะคะ มีเรียนตอน 10 โมงนะคะ อันนี้คือวิชาบัญชีต้นทุนค่ะ วิชานี้นะคะจะมีแบบฝึกหัดให้เกือบทุกสัปดาห์เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่การบ้านนะคะ แล้วก็อาจารย์เนี่ยจะมาเฉลยในคาบค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คะแนน midterm ของวิชานี้ก็ออกด้วยค่ะ จริงๆออกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้เปิดเช็คดูเลยนะคะ ก็เพิ่งมารู้ตอนที่อาจารย์บอกในคาบว่าคะแนนออกแล้วนะคะ วิชานี้นะคะเราก็ทำแบบฝึกหัดในสมุดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะต้องรีบใช้สมุดให้หมดนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่เราทำมานะคะ ก็เอาไว้เช็คกับที่อาจารย์เฉลยค่ะ เราก็จะใช้ปากกาแดงนะคะ กับปากกาน้ำเงินในการจดเพิ่มเติมนะคะ เมื่อกี้เรียนอยู่ดีๆแล้ว Wi-Fi ก็ดับเฉยเลยนะคะ วันนี้เลยต้องมาเปิดเน็ตค่ะ
อันนี้ก็คือปฏิทินนะคะ ซึ่ง ก็ไม่ได้ plan อะไรนะคะ จะจดเป็นแบบ เวลาสอบ แล้วก็เมื่อกี้อาจารย์นะคะ เพิ่งบอกว่าเดี๋ยววันนี้นะคะจะมีวิทยากรมา ก็ให้เตรียมเวลาไว้ ซึ่งก็มาในค่ะ
คาบบ่ายวันนี้นะคะ เรียนวิชาสถิติธุรกิจเบื้องต้นค่ะ วิชานี้นะคะ อาจารย์จะอธิบายแล้วเราก็สามารถจดตามได้เลยนะคะ เวลาเราโน้ตนะคะของวิชานี้เราก็จะโน้ตเป็นวันที่เลยนะคะ ว่าอันนี้นะคะจะเป็นเลคเชอร์ของวันไหนนะคะ เวลาอ่านก็จะได้เรียงวันได้ถูกต้องค่ะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ มีเรียนเช้ามากเลยนะคะ ก็คาบแรกของวันนี้นะคะ เรียนบัญชีขั้นกลาง2ค่ะ เริ่มเรียนตอน 8 โมงถึง 10 โมงนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมาดาวน์โหลดสไลด์กันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ใน Blackboard ค่ะ พอเรียนไปสักพักนะคะ ก็จะรู้สึกง่วงนะคะ เพราะว่าคาบนี้คือเช้ามากนะคะ เราก็จะต้องหยิบขนมมากินไปด้วยค่ะ เรียนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆตอน 10 โมงถึงเที่ยงเนี่ยเราก็มีเรียนอีกวิชาด้วยนะคะ แต่ว่าอาจารย์อัดเป็นคลิปไว้ให้นะคะ ไม่จำเป็นต้องดูตอนนี้ก็ได้นะคะ เราก็เลยพักหลังจากเรียนบัญชีก่อนค่ะ วิชาคาบบ่ายของวันนี้นะคะ คือวิชาการเขียนภาษาอังกฤษธุรกิจขั้นพื้นฐานนะคะ เราจำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าตอนต้นเทอมเนี่ยอาจารย์ได้บอกให้เปิดหรือว่าไม่ได้ให้เปิดกล้องนะคะ แต่ว่าทั้งห้องเรานะคะ เปิดกล้องกันหมดเลยทั้ง 30 กว่าคนนะคะ คาบนี้เราก็เลยเปิดกล้องด้วยค่ะ จริงๆวิชานี้นะคะมีหลาย sec เลยนะ เราเลือกเรียน sec ที่เป็นอาจารย์ต่างชาตินะคะ โดยวิชานี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับการเขียนค่ะ ในคาบนะคะ อาจารย์ก็จะมีงานกลุ่มให้นะคะ แล้วก็เข้าไปเขียนร่วมกันกับกลุ่มนะคะ ปรึกษากันได้นะคะ แล้วก็ทำแล้วก็ส่งในคาบนะคะ แล้วก็บางคาบนะคะจะมีเป็นงานเดี่ยวด้วยค่ะ คาบนี้นะคะเป็นคาบสุดท้ายของสัปดาห์ค่ะ ดังนั้น vlog วันนี้นะคะ ก็จะจบลงเท่านี้นะ ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ